นะเดี๋ยวถึงไหนบอกพี่ต้นด้วย นะ อ่ะถึงแล้วเหรอ เออเดี๋ยวพี่ต้นรีบออกไปเลยเราจะได้มีความสุขด้วยกันนะจ๊ะแค่นี้ก่อนนะ แป๊ก
จ้าพี่ต้น
พี่ต้นจะไปทำงานแล้วนะ
พี่ต้นจะกลับตอนไหนจ๊ะ
เออพี่ต้นน่าจะกลับดึกนะแต่ไม่เป็นไรแป๊กเดี๋ยวพี่ต้นจะให้คนเนี่ยเอากับข้าวมาส่งให้แป๊กนะ
จ้ะพี่
สวัสดีครับ
อืม คิดถึงน้องกวางจังเลย เดี๋ยวเราเจอกันนะ นะเดี๋ยวถึงไหนบอกพี่ต้นด้วย นะ อ่ะถึงแล้วเหรอ เออเดี๋ยวพี่ต้นรีบออกไปเลยเราจะได้มีความสุขด้วยกันนะจ๊ะแค่นี้ก่อนนะ แป๊ก
จ้าพี่ต้น
พี่ต้นจะไปทำงานแล้วนะ
พี่ต้นจะกลับตอนไหนจ๊ะ
เออพี่ต้นน่าจะกลับดึกนะ แต่ไม่เป็นไรแป๊กเดี๋ยวพี่ต้นจะให้คนเนี่ยเอากับข้าวมาส่งให้แป๊กนะ
จ้ะพี่
อืมพี่ต้นไปก่อนนะ
จ้ะ
อืม เรามาหาความสุขกันดีกว่านะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใครวะ อืมมาขัดขวางความสุขตอนนี้โธ่ รอแป๊บนะจ๊ะ เฮ้ย ทำไมมีอะไร
คือว่า ผมจะเข้ามาดูแอร์ครับ
ดูแอร์ ทำไมมันก็เย็นดีเนี่ย
แต่ว่าทางโรงแรมเนี่ยเขาสั่งให้ผมมา ผมก็มาตามหน้าที่ครับ
นานไหม ถ้านานนะกลับมาทำใหม่ได้นะ
ไม่เกินสิบนาทีครับ
อ่าสิบนาทีก็สิบนาทีเร็วๆล่ะ
เออ แอร์ก็ปกติดีนะครับ เอ๊ะ เออเรื่องแอร์เนี่ยไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมลองไปเช็คดูข้างหลังอีกทีว่ามีอะไรหรือเปล่า
เออ แป๊บนึงนะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอโทษพวกคุณสองคนด้วยนะครับ ที่มารบกวนเวลาความสุขของพวกคุณอ่ะ ก็ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ ขอให้พวกคุณสองคนเนี่ย มีความสุขกันมากๆนะครับ
เอ้ย อืม หมดอุปสรรคแล้วจ้ะ โอ้ย อืม
อื
อืมอืมอืม
มพี่ต้น เมื่อไหร่พี่ต้นจะทิ้งอีเมียตาบอดของพี่แล้วมาอยู่กับฉันสักทีอ่ะหึ
อืม ใจเย็นสิจ้าน้องกวางนี่ ถ้าเมื่อไหร่ต้นได้ทุกอย่างจากมันนะ เราก็จะได้มาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไงอาจ๊ะ นะ
จ้ะ
งั้นตอนนี้เรามามีความสุขด้วยกันดีกว่านะ
จ้ะพี่ต้น
เฮ้ยมีความสุขจังโว้ยเรา <laughs> กระเป๋าอะไร แป๊ก นี่มันอะไรอ่ะ แป๊ก นี่มันกระเป๋าอะไรอ่ะ ฮะ
กระเป๋าของพี่ต้นไง
กระเป๋าของพี่ต้น แล้วทำไมต้องมาโยนอยู่แบบนี้อ่ะแป๊ก
แป๊บเป็นคนเก็บทุกอย่างของพี่ต้นมาให้พี่ต้นเอง
หมายความว่าไงแป๊ก หมดอุปสรรคแล้วจ้ะ
อืมพี่ต้น เมื่อไหร่พี่ต้นจะทิ้งอีเมียตาบอดของพี่แล้วมาอยู่กับฉันสักทีอ่ะ
แป๊ก ไปเอาคลิปนี้มาจากไหน แล้วไหนแป๊กบอก ตาบอดไง
ใช่ ฉันตาบอด แต่ถึงตาฉันบอดแต่ใจฉันไม่ได้บอดเหมือนกับตา คิดว่าจะหลอกคนตาบอดอย่างฉันได้เหรอ
ไม่นะแป๊ก ทั้งคนทั้งเสียงในคลิปนั้นน่ะมันไม่ใช่พี่ต้นนะ
ไม่ใช่แกงั้นเหรอ นี่แกยังจะมาโกหกอีกงั้นเหรอ คนอย่างแกมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย ฉันจ้างนักสืบให้ตามแกไป แล้วเอากล้องไปไว้ในห้องที่แกอยู่กับผู้หญิงคนนั้นน่ะ ทั้งเสียงทั้งภาพมันจะไม่ใช่แกได้ยังไง
เออ เออ แป๊ก พี่ พี่ขอโทษนะ นะแป๊กนะ คือต่อไปเนี้ย พี่ต้นจะไม่ทำแบบนี้อีก แป๊กให้โอกาสพี่ต้นนะ นะแป๊กนะ นะ
ฉันไม่มีวันให้โอกาสผู้ชายเร็วๆอย่างแก ผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติผู้หญิง คนเร็วๆอย่างแกถ้าไม่มีอะไรผู้หญิงที่ไหนจะเอา เก็บข้าวของแล้วออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ที่นี้ไม่ต้อนรับคนอย่างแกไป
แป๊ก ให้โอกาสพี่ต้นนะ
ฉันบอกให้ไปไงเล่า
นะแป๊กนะ
บอกให้ไป คนตาบอดอย่างฉัน มันจะหาคนจริงใจด้วยไม่ได้เลยเหรอ
Speed and action.
ไร้อุปสรรคแล้วตอนเนี้ย
cut ครับเห็นไฟตัวเองตา
<laughs> ทีเนี้ยหมดอุปสรรคสักที
พี่ต้น
ไม่จ้ะ
พี่ต้นต้องท้ายหน่อยพี่ต้นท้ายหน่อยโทษทีโทษทีโทษทีพี่ต้นขยับท้ายหน่อยอ่าโอเคนั่งพี่นั่ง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 ท้ายหน่อยท้ายหน่อยอ่าพี่ต้นลองนั่งครับเห็นดู
อ๋อ มา นะ
อ่ามันจะได้นี่หน่อยเออไม่งั้นมันไอ้นี่ไปขอทีพี่โทษที
ก็คือท้ายตรงนี้เนาะ
อ่าอ่าแป๊กแป๊กเอ้ยฟังฟังเออพอพอ ลองมาหน่อยลูก กล้อง speed and action
อี มีความสุขจังโว้ย เอ้ย
ทำไมไม่พี่ต้นโทษทีแป๊กอย่าเพิ่งมาแป๊กรอคิว เล่นพี่ต้นก่อน